สวัสดีครับ วันนี้พามาชมอีกหนึ่งอาการนะครับ ที่สงสัยกันบ่อยๆ ว่าโชครั่วดูยังไง ตัวไหนรั่ว ตัวไหนไม่รั่ว ดูยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาดูครับ พามาดูครับ นี่ นี่คืออาการโชครั่วครับ เห็นไหม เปียกไปหมดเลย เต็มกระบอก นี่คือโชครั่ว นี่คือโชคไม่รั่ว มันจะแห้งๆอย่างนี้ครับ นี่คือโชครั่ว นี่คือไม่รั่ว นี่คือรั่ว นี่คือไม่รั่วครับ นะครับ ดูกันแค่นี้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ตัวนี้คือโชคที่เราทำการซ่อมเรียบร้อย ทางร้านเราจะใส่เกลียวประมาณนี้ครับ เกลียวเข้าไป ทำการซ่อมเซ็ตน้ำมันใหม่ จะอยู่คู่ละหนึ่งคู่ละหนึ่งพันสองร้อยบาทครับผม ก่อนหน้านี้มีทั้งข้างรั่วแล้วก็ข้างไม่รั่วที่ผมมาให้ดู ตอนนี้เราทำการเซ็ตใหม่คู่เลย แอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อย